อื้อหือ <laughs> พลาดล่มพี่น้อง คนขี่ทางดินโอ้ โอ้ย เกือบมันเจ็บซ้ำสองพี่น้องเอ้ย พอแซนก็ได้ เห็นหอยก็ยันแต่มันเด่นหนีเนาะ ฟ้าวเอาว่าซั่น มันก็บ่ได้ไปป่าดอกแต่ว่าว่าแซนก็ฟ้าวว่าซั่นนี่หอยมื่นพี่น้องเอ้ยนี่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  กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวแสนอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแสนก็ มาหา ก้านหอยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องหอย บ่าวแสนก็มาหาก้านหอย อันนี้ก็เพิ่นสิเอิ้นว่าหอย หอยหอยกว้างนั่นแหละพี่น้อง บ้านบ้านบ่าวแสนเอิ้นหอยกว้าง หอยกว้างเนาะ นี่พี่น้อง บ่าวแสนก็สิหาเก็บ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกดิน นี่เนาะ หอยกว้างเนาะ ได้แล้วสองหน่วยพี่น้อง หอยจูบก็มีเนาะ มีหอยจูบนำเด้อพี่น้อง หอยจูบบ่าวแสนก็สิเอาคือกัน หอยจูบ ก้านตาม ทุ่งนาเด้อพี่น้อง ตามทุ่งนาเนาะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ย หอยจูบพี่น้อง มันอยู่แบบธรรมชาติ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิมีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอ้อนแอ้ด บ่าวแสนก็สิหาเก็บเลาะไปเรื่อย อันนี้หอยจูบเนาะพี่น้อง อืม หน่วยใหญ่ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง ถ้าว่ามันภาพมันมืดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ก็สิมีลมจักหน่อยเนาะมื้อนี้ ฝนตกแต่ว่า พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว เนาะ หน่อยหนึ่งเนาะ อืม ทำหอยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็นก็บ่ค่อยเห็นมันนะพี่น้อง เพราะว่า กลางคืนมันสิออกมาเนาะ ยามกลางคืนมันก็สิออก อันนี้ก็เป็นหอยจูบคือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหอยจูบ เดี๋ยวหอยจูบนี่บ่าวแสนสิ มาหาเก็บเอาทีหลังเนาะ บ่าวแสนสิไปหาเอาหอย หอยปากกว้างก่อนเนาะ เดี๋ยวหอย เดี๋ยวหอยอันนี้เดี๋ยวบ่าวแสนสิมาหาเก็บเอาทีหลัง เพราะว่ามันหลายเด้หอย พออีกแล้วพออีกแล้ว เอาไปก็สิเก็บมาใส่ของนี่เนาะ นี่ก็สิเป็น ข้าวพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว โอ้ยมันบินครบตีนพี่น้อง <laughs> โอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง มันบินครบ <laughs> นี่เนาะ ว้าโอ้มันบักใหญ่เลยตัวนี้ บักใหญ่ อาหารบ้านเราเนาะพี่น้อง บ่ได้ยากซื้อ หากินเองหอยก็ได้เนาะ นั่นก็สิเป็นข้าวนาเพิ่นเด้อพี่น้อง ก็ใหญ่พอสมควรอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นทันได้ดำแล้วเนาะ โอ้ยังเหลือประมาณสองสามงานนี่แหละ ข้าวอันนี้ก็สิเป็นตัวเพิ่นลำแล้ว แล้วเป็นบางงานเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปต่อกันเลย อื้อหือ อื้อหือ อยากจะพูดเลยกู โอ้ <laughs> พระลานล่มพี่น้องเอ้ย พระลานล่มโอ้ย คนขี่ทางดินโอ้ โอ้ย เกือบแม่นเจ็บซ้ำสองพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็ได้ เห็นหอยก็ยันแต่มันแล่นหนีเนาะ ฟ้าวเอาว่าซั่น โอ้ พลาดล้มก้นขี้ทางดิน เกือบเจ็บอีก โอ้ เจ็บสุดท้ายให้สิซ้ำเติมแล้วบ่าวแสนก็ได้ นี่พี่น้อง มันก็บ่ได้ไปป่าดอกแต่ว่าบ่าวแสนก็ฟ้าวว่าซั่นนี่หอยมื่นพี่น้องเอ้ยนี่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  โอ้ย นี่นะน้อง <laughs> บ่าวแสนก็เจ็บตีนอยู่แล้วเนาะต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องบ่าวแสนก็สิถ่ายตีนให้เบิ่งเนาะ นี่นะบ่าวแสนก็เจ็บตีนอยู่แล้วเนาะ เมื่อวานก่อนน่ะบ่าวแสนเตะขาดเนาะ มาอีกมื้อนี้ยังสิพลาดมื่นล้มขี้ตมอยู่โอ้ ไปเจ็บช้ำสอง <laughs> ย้อนหอยหน่วยเดียวนี่เนาะโอ้ย ใส่ของ ไปต่ออีกเฮา หรือว่าย่างคันห่มนี่บ่ ถือคันห่มเลยอยู่ว่าแซงกันไรย่านโทรศัพท์เปียกเนาะ ฝนก็รินเลยอยู่พี่น้องเอ้ย คือว่าเนาะฮอดยามเพิ่นแล้วกันล่ะ ก็สิตกแล้วล่ะ อันนี้เป็นหอยหยังซั่นน่ะ เออ หอย หอยเน่าเลยพี่น้อง <laughs> โอ้แมงดาแมงดาพี่น้อง โอ้ว่าแสนตอนนี้ว่าแสนพ่อแมงดาเด้อ โอ้ว่าสิเอาไล่บ่เนาะนี่เนาะ พี่น้องพี่น้อง ว่าแสนพ่อแมงดาแมงดาแมงดา อืม สิเอาไล่อยู่บ่เนาะนี่ เออ นี่พี่น้อง โอ้โห โอ้แมงดาแมงดา นี่พี่น้องพี่น้อง อ๋อโทษโทษโทษ ตัวแม่อีกซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันหยวมมือมัน โอ้ย มันหยวมมือว่าแสนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแมงดา พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว ถ้าว่าภาพมันบ่ชัดบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเพราะว่าแสนก็ ถือคันห่มนำเนาะ อันนี้น้อยๆนึง ใส่ของ ไปกันต่อไปกันต่อ ฝนตก มื้อนี้ฝนตกแฮง ตกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ น้ำเต็มไร่เต็มคันเนาะ เห็นบ่พี่น้อง มันก็มืดเนาะน้ำเต็มไร่เต็มคัน ล้นไร่ล้นคันน้ำก็ ตกอีหลีดอเนาะพี่น้อง น้ำก็ล้นไร่ล้นคันนี่นะเนาะ โอ้ย เพิ่นก็บ่ทันได้ลำเนาะบางคนก็บางบางบาง บางคนก็บ่ทันได้ลำนาเนาะ แต่ว่าน้ำมันล้นล้นไปซื่อๆเนาะ เออ มีอยู่มีอยู่ มีพอได้เก็บอยู่ อ๋อโธ่ ได้หลายบ่เดี๋ยวนี้
ได้หลายได้หากลงมาเนี่ยได้หอยสามหน่วยสี่หน่วย
อ๋อเธอ
อ่า โอ้มาจังไดมาจังได
เออ หาก้านหอยแล้ว
การ การหอยบ่
เออ
โอ้
ให้เบิ่งอ่ะเบิ่งอยู่
นี่นี่หากได้สามหน่วย
เออจะได้สามหน่วย
อ่าหากลงมานี่เนาะ
เออไปหาก้านต่อเฮาบัดนี้
โอ้ หาการต่อ
เออ
การหอยแล้ววะเฮ้ย
ก้านหอยเนาะ
อ่าการต่อการต่อได้เนาะ
<laughs> ก้านโตก้านโตเอ้ยบ่แม่นก้านหอยเนาะ
มาอุ่นมาไม่ตาดุน
อยู่ไร่นาพู้
โอ้โห
บ่ได้แม่นกะลาเฮาก็สิเอาหอยนี่ล่ะ เออ ใช้มันก็ได้
ฮะ อืมลาผู
มันก็ได้ผูได้หอมเนาะ
หอมแล้วตดอ่ะ
อืมมีต้นอีก ไปต่อเลยเนาะ
ฮะเนี่ยหน้าเลาะเบิ่งเดี๋ยวนี้ละ
เออเออ เอาเสียงกะสิหา เลาะไปเรื่อยเนาะพี่น้อง ไปทางไหนเด้นี่ คันใหญ่นี่เนาะไปคันใหญ่นี่เนาะ อุ้ยหน่วยนี่ยังไงเลยพี่น้องเอ้ย ยังไงเลยหน่วยนี่ อ๋อโถโถ หน่วยบักใหญ่ ไปเกาะ ก็มีอยู่เนาะก็พอได้เก็บเรื่อยอยู่ โอ้ตัวนี้สองตัว ออกอีกแล้วสองตัวตัวนี้ นี่ โอ้สองตัวพี่น้อง <laughs> มันกำลัง <laughs> ต่อ ใส่ของกันเลย พออีกแล้วพออีกแล้วก็สิพอเรื่อยๆอยู่แล้วพี่น้อง เฮ้ <laughs> อ๋อมีหอย มีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ ก็ใส่ก็สิได้ประมาณ เออหลายเติบเลยเนาะ ตอนนี้บ่แสนกะพ่อกับปูนาเนาะ พี่น้องปูนา ปูนาก็เอาเลยเนาะ ใส่ของไปเลย เอาเบิด ทุกอย่าง ตอนนี้เรากลับมาหาเก็บหอยจูบต่อเนาะพี่น้อง หอยจูบหรือว่าหอย หอยขี้คมนั่นแหละเนาะ หอยจูบก็สิมีหลายกว่าหมู่อยู่เด้พี่น้อง หอยจูบเพราะว่าเพิ่นบ่เอาได้อยู่พอได้เก็บอยู่เนาะหอยจูบ นี่เด้พี่น้องพอแล้วพอแล้ว โอ้ยังเหลือยังหลงเหลือไว้ให้บ่แสนอยู่บ่ นี่พี่น้อง บ่แสนได้ยินเพิ่นว่า เพิ่นหาก้านสองสามมื้อผ่านมานี่ไล่เป็นสิบกว่าโลพู้นเด้พี่น้อง หอยปากกวางนะ แต่ว่าบ่แสนบ่ได้ลงมาเนาะ ตอนนี้บ่แสนก็อยู่อยู่นาดุงเด้พี่น้อง หาก้านอยู่นาดุง โอ้ อยู่นาเพิ่นอยู่เป็นเป็นนาร่องเนาะมันก็เลยมีหอย เฮาก็กำลังมาพ้อเพิ่นเก็บหอยเนาะพี่น้อง เก็บเอาเก็บเอาแหมพุ่นน่ะ
หอยลายเนาะ
โอ้พุ่นน่ะ หอยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นได้บักหลาย อุ้ย เต็มแยงอยู่
ได้หมอต้มนึง
เอาไปตัวหนึ่งบ่
ฮะ เอาไหมหอยจูบเนาะตอนนี้เขาก็กำลัง หาเก็บหอยพี่น้องเลย ได้อยู่พอกินนี่แหละนะได้ประมาณอยู่หมอต้มนึง วันนี้ทั้งอาเชนมันก็ได้มาเก็บหอยน้ำกันก็ได้หน่อยได้หลายก็เบิ่งกันนี่แหละพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ก็บรรยากาศก็โอ้ ฝนก็ตกยี่ยี่อยู่ยังบ่เช้าเลยนี่
เออ
น้ำก็ท่วมไร่ท่วมนาท่วมเขาท่วมหยังเลยเก็บหอยต้มได้หอยนี่ได้หอยนี่นี่
ไหน
เก็บหอยก่อนนี่
นี่ว่าหอย
นี่หอยเลยนี่ ง่ายๆนี่
ว่าใช่แล้วว่าใช่แล้วบ่เห็นหอยเนาะ
ก็ไปเนาะ เออเห็นแล้วยิงคมตาเขาเนาะ
<laughs> ป๊อพี่
หอย
ยังกลายเป็นหยังฉันนี่เนาะ
เฮ้ยเอาเลยไหมหอย
เนี่ย โอ้ยเพิ่นเอามาวางไว้บ่นี่เฮ้ยไดนี่
เอาวางไว้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวสลายอยู่ เอ้ย
น่ากินบ่อึดบ่
อืม
จิ้มจิ้มก้อยดิ
จิ้มก้อยกินแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่แบบนี่บอดอยู่
อืมหอยลายดีเนาะ
พ่วงก็ได้แต่เอา เอาหอยจูบก่อน ซื้อมื้อนี้บ่น่ะ
แม่นบ่นี่ ฮะ
ซื้อมื้อนี้
บ่ชื่อชื่อวานนี่
มื้อนี้ล่มมา
เออบ่เออมื้อนั้นแล้ว มื้อเราล่มแล้วชื่อน่ะ
ซื้อแสนห้าบ่
ฮะ
แสนหนึ่งบ่
แสนสิบ
แสนสิบ
เออเขาบอกแสนเศร้านะฮะชื่อแสนสิบ
ผมมาดิ เอาไม่มา นี่แท้
อันนั้นเพิ่นถืออยู่นี่ก็ ด่างคุบเด้อพี่น้อง ด่างคุบ
ไว้ฟุบกบฟุบเขียดว่ะ
เออใช้เบิ่งหน่อย
ฮะ
นี่เนาะ เอาไว้คุบกบคุบเขียดเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะจักเพิ่นถือมาหยังเขียดก็จักเขียดก็จักอยู่ไสคือบ่เห็น
เอาได้คุบเขียด
เอามาคุบแมงดาบ่นี่
บ่เอามาตักหอย
มาตักหอย
เออ
อ๋อ
มีลูกค้าก็ใส่แล้วนะ
<laughs>
เอาก็หอยได้ยังได้อยู่
ฮะ
เอา
โอเคเนาะพี่น้อง ก็แสนก็ได้อยู่ประมาณครึ่งของ แล้วก็ได้แมงดานำตัวหนึ่งเนาะ กระปูก็แสนก็คือได้อยู่ไปใส่ละ เออเห็นนี่ <laughs> ได้กระปูอีก ได้กระปูประมาณสองได้กระปูสองตัวพี่น้อง แต่ตัวหนึ่งจะอยู่ใส่ไม่อยู่ จะแม่นอยู่รุมพุ่นมั้งนี่ ส่วนหลายก็สิไล่หอยจูบหลายกว่าเนาะ หอยจูบหลายกว่า เพราะว่าหอยปากกว้างเพิ่นก้าน สองสามมื้อที่ผ่านมาเพิ่นก้านไป เพิ่นพากันก้านเอาไปขายเบิดแล้วพี่น้อง ได้ผู้ละ เพิ่นได้ผู้ละสองสามโล บ่แสนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แสนก็สิขอตัวไปนอนก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอเคเนาะสบายดี